ถ้าเกิดว่าเองใส่น้ำไปไปเจอร้านน้ำแข็งตรงไหนใส่สิบยี่สิบบาทโอ้เย็นเจี๊ยบปลา
ใส่ถ้าใส่ปลามันเบน
โอ้ยอย่าใส่น้ำเอาไอ้นั้นใส่ใส่ข้างบนดีกว่ามั้ง
สดด้วย
เดี๋ยวนักออกไหมนักออกไหม
เอาใส่น้ำเปื่อยด้วยเนี่ย
ใส่เก็บ แค่นี้ถ้ามีผ้าเย็นคลุมหน่อยโอ้ปลาสดเลยไม่ตายด้วย
นั่นแหละ ไม่ถ้ามีมีหนากระสอบอันนี้นะกระสอบไอ้เตรานะ
เคมีผ้าห่มมาไหม
ถ้ามีกระสอบข้าวคลุม
ผมเดือดร้อนโอ้ยนี่
อือเจริญจังกี้จังเองเลยนี่
ไม่เคยยอมแพ้ใคร ทั้งเรื่องกินเหล้า
ครับครับครับ เดี๋ยวจับจับสองตัว